สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่จะนำเสนอฮะก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะฮะซึ่งก็ปรากฏว่ามีการแถลงการ นะฮะของทางกรมราชทัณฑ์ ขึ้นมานะฮะอ้างว่าทักษิณป่วยทำการผ่าตัดกำลังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะเกินก่อนเกิดแถลงการณ์นี้ออกมาเกิดอะไรขึ้น
คน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่าไม่ทราบแล้วตอบได้ไงว่าแพทย์ติด
ครับเพราะว่าตอนนี้ครับมีแต่ประเทศ
อย่าอย่าช่วยกันไม่เอาอย่าช่วยกันไม่รู้ตอบไม่รู้
ครับผม
วันนี้แพทย์ติดภารกิจหรือเปล่าที่รักษาคุณทักษิณเนี่ยคุณไม่ทราบถูกไหม
ใช่ครับ
เออฉะนั้นไม่ต้องตอบแทน
ครับ
เอาตกลงยังไง จะประสานงานแพทย์ได้ไหม ถ้าไม่นั่นเดี๋ยวผมเดินเข้าไปเลยนะ
เดินเข้าไปเลยเหรอครับท่านอันนี้ก็เดี๋ยวต้อง
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรก็ก็มีปัญหากันไปข้อกฎหมายก็มีปัญหาไป
รอประสานทางผู้บังคับบัญชาอีกท่านหนึ่งนะครับ ครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับผม
เออ เพราะว่าไหนๆมันก็มีปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนี่
ครับ
ถูกไหม เพราะผมก็จะได้เข้าเรือนจำแล้วผมก็จะป่วยได้มาอยู่ใกล้ๆกัน ยังไงมันต้องเข้าได้ยังไงมันต้องพบได้ยังไงมันต้องมีแพทย์ตอบ นี่สังคมเขาอึดอัดกันทั้งสังคมแล้ว คุณไม่รู้สึกอะไรเหรอ อาศัยสถาบันกษัตริย์อาศัยพระเจ้าอยู่หัวมาเนี่ยได้รับการพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเนี่ยแล้วมาคุ้มครองกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ เป็นตำรวจไม่รู้สึกเหรอ ว่าคนทำผิดแล้วได้รับการดูแลผิดปกติแบบเนี้ย คุณรู้สึกไหมกับกระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยวเนี่ยคุณรู้สึกไหม คุณเป็นตำรวจเนี่ยพันตำรวจเอกแล้วเนี่ย ผมถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับกรณีนี้คุณตอบได้ไหมส่วนความเห็น ที่จะให้รักษาตัว ต่ออยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ย ไม่ใช่หน้าที่ของแพทย์ ในการรักษา ทุกครั้งที่ผ่านมาในการประเมิน อนุญาตให้อยู่ต่อ เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์โดยตรง ในความเห็นที่ให้ไปก็จะไม่มีการพูดถึงการให้อยู่ต่อเพราะ กรมราชทัณฑ์เป็นเจ้าของคนไข้ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ยารักษาตัวนั้นเนี่ย ตัวนักโทษชายทักษิณเองกรมราชทัณฑ์เอง สามารถจัดหาซื้อยาได้เอง โดยไม่ต้องเป็นยาจากโรงพยาบาลตำรวจ นะครับเพราะว่าไม่มียาเป็นการเฉพาะของโรงพยาบาลตำรวจ นี่ก็เป็นประเด็นที่ ที่ได้พูดคุยกัน นะครับ นักโทษชายทักษิณ กรมราชทัณฑ์ต่างๆนั้นเนี่ย อ้างเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของผู้ป่วย อ้างเรื่องจรรยาบรรณทางการแพทย์ แต่ฟังให้ดีนะครับ ว่าในขณะนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์มีสถานะเป็นเจ้าของไข้ ฉะนั้น ถ้ากฎหมายเป็นอุปสรรค ในการปิดบังข้อมูล แน่นอนเราไม่ต้องการกระทบบุคคลทั่วไป แต่บุคคลที่ ต้องอยู่ในการควบคุมของทางราชการ แม้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการรักษา ก็ต้องสามารถเปิดเผยได้
ทนายนกเขา นะครับได้นำคนบุกไปนะฮะที่โรงพยาบาลตำรวจ สอบถามอาการของทักษิณซึ่งหมอใหญ่ก็ยอมรับว่า ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ไม่ได้ อยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจแต่อย่างใดเป็นผู้ตัดสินใจนะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการบุกไปก็กรมราชทัณฑ์ก็แจ้งทักษิณเข้าทำการผ่าตัดก่อนพักฟื้นในห้อง ไอ ซี ยู นะครับศัลยกรรมประสาท นะครับกรมราชทัณฑ์ได้รับแจ้งจากเรือนจำกรุงเทพว่าในวันนี้เวลา เก้านาฬิกาทักษิณชินวัตรได้ถูก ส่งเข้าห้องออร์โธปิดิกนะครับเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาทำการผ่าตัดเสร็จสิ้นนะครับพักที่ห้อง ไอ ซี ยู ศัลยกรรมประสาท โดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้สั่งให้ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะครับปฏิบัติหน้าที่และดูแลความเรียบร้อยไป นะครับกรมราชทัณฑ์ชี้แจงข้อมูล ให้สังคมทราบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีการส่งผู้ต้องขังไปรักษาภายนอกเรือนจำอยู่แล้ว ทั้งไปทั้งกลับ และนอนรักษาตัว ด้วยภาวะโรคต่างๆและมีสถิติสะสมของผู้ต้องขังนะฮะ ป่วยออกโรงพยาบาลเรือนจำนะฮะนาน สามสิบ วันตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาถึงปัจจุบันอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย แบ่งเป็นเกินกว่า สามสิบ วันจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า รายเกินกว่า หกสิบ วันจำนวน สามสิบ ราย และเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจำนวน สี่ รายซึ่งก็มีการชี้แจงขึ้นมาซึ่งก็จาก ผู้ต้องขังไปรักษาตัวรายหนึ่งก็ปรากฏว่าหลบหนี หลบหนีตอนนี้บานปลาย เพราะคาดว่าจะไปทำการล้างแค้นเกิดขึ้น กรณีของทักษิณเนี่ยนะฮะเป็นไม้เบื่อไม้เบามานานแสนนานแล้วนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาที่มีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะฮะกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพอมีการ ลงโทษของศาลทุกคนยอมติดคุกล่าสุด มี สิบเอ็ด รายซึ่งเป็นแกนนำพันธมิตรแมนแมนนะฮะถูกศาลพิทักษ์ทรัพย์ซึ่งก็อยู่ในระหว่างคำอุทธรณ์ นะครับหลังจากที่ฝ่ายของทักษิณในสมัยนั้นเนี่ยก็ให้ ทอทนะครับทำการฟ้อง นะฮะเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายในการชุมนุมบริเวณด้านหน้า นะครับทาง สนามบินนะก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันแล้วก็มีการฟ้องร้องสู่ศาล แต่ทั้งหมดก็ ในฝั่งของพันธมิตรก็ยอมรับคำพิพากษาของศาลและติดคุกมาโดยตลอด แต่พอมาถึงทักษิณ ทักษิณไม่ยอมติดคุก ทักษิณก็บอกไม่สบาย นะฮะพอทนายนกเขาไปที่ โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจว่าอยู่ที่การตัดสินใจของกรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าอยู่ที่การตัดสินใจของ โรงพยาบาลตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องและไม่จำเป็นที่ต้องมีการรายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบ ทั้งที่โรงพยาบาลตำรวจก็อยู่ในเขตของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเอาละนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกันตอนนี้ทักษิณกำลังกดถูกกดดันอย่างหนัก นะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมยิ่งยืดเยื้อยิ่งเดินแบบนี้ ผมยืนยันฟันธง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหมอใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือรัฐมนตรี ถ้าใครมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้นะฮะถูกปปช.เรียกสอบ ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองได้กระทำไป เพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ